สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่ลาวนำครับผม มื้อนี้ได้อันนี้มาครับพี่น้อง สิมาทดลองทำก้วยจ๊บอุบลกินครับ มาสิมาทดลองว่ามันสิอร่อยบ่ ครับพี่น้อง มีเต้าหู้ มีพริก มีเครื่องปรุง นี่ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็สิมาลวกเส้นมันก่อนครับพี่น้อง เส้นนี่สิลวกเอาเลยนะ เครื่องปรุงเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง คือเหนียวแท้ มันใจสิลวกได้บ่ ลวกเส้นก็เปียก ก่อนจะหน่อย ลวกตัวนี้ครับพี่น้อง มัน ลวกลูกชิ้น ลวกลูกชิ้นครับ น้ำซุปหนึ่ง น้ำซุปสองเสียครับผม นี่นะ สองเสีย หอมเจียว แต่ว่าสูตรเข้มข้น สูตรดั้งเดิม มันสิบ่ได้ปรุงบ่วะ พริกใส่เบิดแล้วนะ เผ็ดก็เผ็ด เดี๋ยวใส่แต่เครื่องสิมากับมัน มันยังบ่ทันได้ปรุงเพิ่ม นี่ เบิ่งสิลองชิมดูก่อน รู้สึกว่า เส้นมันครับพี่น้อง เอาเส้นลงเลย ก้วยจ๊บ เดี๋ยวต้มเส้นให้มันสุกก่อน มาหั่นลวก พอแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย ปิดไฟ ปิดไฟเอา ไป มาครับพี่น้อง บัดนี้ มาต้มเสร็จแล้ว เทเลย ก้วยจ๊บ ทีนี้เราก็จะมาปรุงด้วยผักครับ ผักเทลงไปเลย น้ำส้ม พริกน้ำส้ม พริกน้ำมัน พริกเจียว ซาว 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 เดี๋ยวเราจะไปกินกันได้บัดนี้ ก้วยจ๊บ อุบล ลองชิมดูก่อนพี่น้อง โอเค โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปชิมกัน มา มาครับพี่น้อง มาชิมกัน ไป โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้ นี่ โอ้ อายจนทวน ฮ้อนๆ เยี่ยม ชิมเบิ่งว่ามันจะอร่อยบ่ อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ สลัดลง เส้นนุ่ม ต้มเหิงแหน่จักหน่อย เส้นมันก็เลยอยากเละ
ซื้อไอโฟนเหรอ ซื้อไอโฟน
ทำไมตัวเธอเปียก
เพราะฉัน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อ
วินเทนตด
<laughs> ลูกใคร
ลูกพระทัด
เอาขาลงดิ เดี๋ยวมันจะตก
ไม่เธอฉันจะยืน
มันจะล้มนะ
ตอนเด็กก็ยังยืนได้อยู่
มันจะล้ม เธอยืน อันนี้มันล้มเนี่ย
แล้วฉันยืนอันนี้
ฮะ
ฉันยืนอันนี้
ยืนทำไมอ่ะ
อยากยืน
โอเค โอเค
เล็กอะ ไม่ตัว ฉันตัวสูง
กินไหม ร้อนมากเลยนะ เธออาบน้ำไหมอ่ะ ว้าย ลูกชายขี้ดื้อมากวน ชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
ร้อนมากทุกคน
ฮะ หือ โอ้ย โอ้ย ลูกชายมากวนเลย คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง เสือน้อยมากวน โอเคครับ